รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้เปิดงาน Field Day อัดแน่นองค์ความรู้เทคโนโลยีทุเรียนปาล์มน้ำมันพืชเศรษฐกิจแดนใต้เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูกใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี นายอิทธิสิริรัตยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนางสาวอนงนาถจากแก้ว เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตลอดจนผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมเพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรมีองค์ความรู้และเทคโนโลยีเพื่อวางแผนการผลิต เข้าถึงปัจจัยการผลิต บริหารจัดการความเสี่ยงและสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรนะคะนำองค์ความรู้ที่เหมาะสมไปประยุกต์ใช้ในแต่ละพื้นที่ สามารถที่จะเพิ่มผลิตภาพการผลิตในภาคการเกษตรได้ในอนาคตค่ะ
จากนั้นช่วงบ่ายครับได้เดินทางไปยังห้องประชุมประกายเพชร โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในการสัมมนาการสร้างพลังขับเคลื่อนการพัฒนาภาคการเกษตรในระดับพื้นที่ ตามนโยบายของรัฐบาลที่จะยกระดับการเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นการทำการเกษตร โดยใช้แนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ซึ่งมีบุคลากรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าร่วม หนึ่งพันหกสิบสอง คน เพื่อเรียนรู้การพัฒนาการทำเกษตร เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกร โดยบุคลากรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็นส่วนร่วมขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ต่อไปครับ
ก็เรียนว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มอบให้กรมเสริมเกษตรได้มีการจัดงานวัน Field Day หรือเรียกว่าวันถ่ายทอดเทคโนโลยี ความสำคัญของเรื่องราวเหล่านี้คือว่าในทุกๆปีเนี่ยจะมีเทคโนโลยีการเกษตรหลายๆอย่างเนี่ยที่มีการพัฒนาแล้วก็มีเรื่องราวที่ดีๆมากขึ้น ถ้าเกษตรกรได้มาช้อปปิ้งหรือว่ามาดูว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองเนี่ยก็เลือกใช้กลับไปใช้ในการทำงานของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นที่สุราษฎร์เนี่ยมีการปลูกปาล์มน้ำมันแล้วก็เรื่องของทุเรียนดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ลองแวะมาดูครับมีสิ่งที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์กับการสร้างประสิทธิภาพการผลิตของพวกเราให้ดียิ่งขึ้นเมื่อดียิ่งขึ้นรายได้เราจะเพิ่มขึ้นก็ขอชักชวนและก็เชิญชวนในนามของกระทรวงเกษตรและกรมเสริมการเกษตรครับขอขอบคุณครับ